ความสำเร็จเริ่มต้นเมื่อเราเชื่อว่าเราทำได้ ไม่ว่าเรื่องที่ทำจะยากแค่ไหน ขอเพียงมีความมั่นใจในตัวเอง มีเจตนาแรงกล้าที่จะทำ นั่นแหละสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว คนที่จะประสบความสำเร็จต้องมีเป้าหมายในชีวิตก่อน คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เป็นแค่นักฝัน แต่เขาเริ่มด้วยการลงมือทำ ทำอะไรต้องลงมือทำอย่างจริงจัง ผลของมันก็คือความสำเร็จ การจะทำอะไรให้สำเร็จ นอกจากร่างกายพร้อมแล้ว สิ่งสำคัญคือ ใจต้องพร้อมด้วย อย่าเกรงกลัวต่ออุปสรรค เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนั้น คือความสำเร็จที่เรากำลังค้นหาอยู่ บางครั้งอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาทักทายชีวิต อาจมีจุดหมายเพื่อแต่งแต้มชีวิตเราให้สวยงามและมีคุณค่า และเพื่อให้เรากล้าท้าทายกับความสำเร็จ จุดอ่อนของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จคือการยอมแพ้ คนที่ประสบความสำเร็จจะพยายามอีกครั้งเสมอ